Line.
สวัสดีครับกับไกด์วีวีช่อง ดาร์ก เวย์ เด้อ นะครับ วันนี้เราพามาชมบรรยากาศหนาวๆ ที่ฮอกไกโดนะครับ ประเทศญี่ปุ่นกัน อุณหภูมิตอนนี้ในเมืองนะครับ ก็อยู่ที่ลบสิบเอ็ดองศานะครับผม กำลังหนาวได้ที่เลยทีเดียวนะครับ สภาพโดยรอบก็หิมะตกนะครับ ค่อนข้างหนาเลย เราพามาชมกับที่เที่ยวแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คืออุทยานโมอาย
โอ้จมหายครับจมหาย โอ้โหเท้ามิดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่พุทธทาสไดบุสึ แล้วก็อุทยานโมอาย สวยงามครับสวยงาม
เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้หิมะก็ยังตกหนาอยู่นะครับ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณลบสิบเอ็ดองศาอย่าเท่าเดิม มาต่อกันกับที่ที่สองเลยนั่นก็คือหุบเขานรกจิโกกุดานินะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตอีกที่หนึ่งเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นฉากถ่ายภาพยนตร์เรื่องแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวด้วยนะครับบริเวณโดยรอบนะครับก็ประกอบไปด้วยบ่อน้ำพุร้อน และบ่อโคลนเดือดนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อุณหภูมิบนเขาตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณลบสิบหกองศา อากาศค่อนข้างหนาวเลยทีเดียว แล้วก็มีกลิ่นกำมะถันค่อนข้างแรงนะครับ เมื่อเข้ามาใกล้กับบ่อน้ำพุร้อนที่อยู่ตรงหน้านี้เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้หิมะก็ยังคงตกอยู่นะครับ อุณหภูมิข้างนอกก็อยู่ประมาณลบสิบสอง สิบสาม องศานะครับ เรามาต่อกันที่ลานกิจกรรมหิมะนะครับ เพื่อขับสโนว์โมบิลไปชมธรรมชาติริมหุบเขา ก่อนที่จะเริ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังบรรยายสักนิดหนึ่งในการขับขี่ก่อนว่า การขับขี่ที่ปลอดภัยควรทำยังไงบ้าง และจะต้องพบอะไรบ้างระหว่างทางสัญลักษณ์มือนะครับ ก่อนที่จะออกสโนว์โมบิลไปจากสถานี ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยกันเลยนะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลย เมื่อฟังบรรยายการเตรียมตัวและเตรียมพร้อมก่อนที่จะออกสโนว์โมบิลแล้ว คราวนี้เราก็ไปลุยกันเลยครับเมื่อขับสโนว์โมบิลมาจนถึงจุดพักนะครับ แล้วก็จุดชมวิวนี้นะครับ สวยงามครับ มองไปโดยรอบนี่ขาวโพลนตลอดทั้งเส้นทางเลย แนะนำนะครับ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องมาลองมาสนุกกันที่ฮอกไกโดก่อนจากกันไปกับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับไกด์วีวี สวัสดีครับ